สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับนี่เราเราอยู่ในเกม อะไรไม่รู้อ่านเองอ่านไม่เป็นโอเค enter เลยอ่ะ จะมอลีรอ หน้านะครับ Will walk walk walker ได้แล้ว walker continue กันเลยครับ ยังไง มันถึงขึ้นไหม ไม่มีดักหน้ากูนะ อ่ามาแล้วนะฮะ turn อะไรวะ turn on generator on เออนะฮะห้องนี้อ่ะ ห้องนี้มีอะไรครับ generator อะไรวะเออนะ อ่านไม่เป็นเอ้อ่านเป็นครับแต่มันไม่ชัดไง เออ เก็บแป๊บไฟฉาย กด F อันนี้อ่านไม่เป็นใหญ่เลยครับอ๋อหมายถึงที่วาวนี่เปล่าครับ วาวเนี่ย วันมีแต่ที่ไม่มีอยู่ใน admin admin administrator room เออ mini key โอ้ my god mini key ไปไหนครับ ห้องนี้เปิดได้ไหม ล็อกอีกโอ้ my god ล็อกกันเหลือเกิน มาอินดี้กันบ้างเลย โอ้ยใช่เรื่องมัน ละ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  อย่ามีอะไรนะ นี่ไงครับ admin room นี่ครับ admin room ล็อก อันนี้ก็อีกนะ โอเคล็อกอีก กูจะเข้ายังไงวะอันนี้ก็ยิ่งล็อกใหญ่ โดนเล็บโดนอะไรวะโดนเล็บ ซียู อะไรอะไร เออ เอาแล้วนี่ใครมาเอากุญแจเอากุญแจมาไว้ในนี้วะ ไม่มีนะ ไปต่อละ เสียงฟ้าร้องฟ้าร้องอีก อะไร หลอดไฟแสดงถึงอะไร มันไม่มีอะไรใช่ไหมกูไปละ โอ เคเลื่อนลาโดดได้ด้วย อืม สปินแม่งสปินรอละ สปิน เออ นะ อะไร ไม่มีอะไรให้กูแล้วเหรอเนี่ย แล้วกูจะเอากุญแจจากไหน นะ เออ แล้วฝั่งนู้นมีอะไร แล้วนู่นคืออะไร ทำไมไม่เรืองแสงอยู่ตรงนั้น โอ้เอาเอาเอาฟ้าร้องอีก แล้วนี่มันสัญลักษณ์อะไร นั่นไง แอดมิน admin room นะ โอเค แอดมินนี่ number มึง station อะไรไม่รู้อ่านไม่เป็น โอเคเรามัน fuck fuck อะไรวะ นะ ได้แล้วนะ เจน generator สี่สองอะไรวะสี่สองหนึ่งสาม แล้วนี่อะไรลาว โอเคกลับละ นะเปิดได้ไหมไม่ได้ โอเค วิ่งไม่ได้อีก จุงเลยทีนี้ เออ ไม่อยากมีอะไรนะ มีใส่ไปเลยครับ เมื่อกี้มันเป็นอะไรสี่ สี่ สี่สองหนึ่ง สามแบบนี้ มันออนนี่ นี่ผมปักมีให้วิ่งมีให้วิ่งก็ไม่บอกกู เข้าไปที่โน่นอ่ะ กูไปละไป อย่ามาหลอกหลอนกูนะ กูไปแม่ง เปิดดิ เอา เอาทำไมวะ ว้าวตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ my god ตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร กูไปแม่งก็ได้กูไม่อยู่แล้ว มึงจะซื้อกูทำไม แหม นี่กูมาอยู่ในห้องนี้แม่งเลย อยู่ไหม มันไปแล้วครับ มันไปแล้ว เสียงกรี๊ดหนึ่งหืมกระหน่ำ กระหน่ำซัมเมอร์เซลกันเลยทีเดียว ห้องน้ำชายเปิดไม่ได้ห้องน้ำหญิงก็เปิดไม่ได้ โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรวะ เอาเปิดไม่ได้โอ้ my god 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 I what the fuck you me I what the fuck you แหม ไม่มีอะไร อืมอยากจะร้องไห้ เอาดับอีกดับอีกเออเปิดไม่ได้อีซาเฟนหรือขี้อะไร นี่ก็เปิดไม่ได้ โอ้ยอยากจะร้องไห้ นั่นไงสว่างอ่ะ ไม่มีตัวเหี้ยอะไรไหมแล้วนี่อะไรไขควง มึงอย่ามานะมึงอย่ามานะ โอ้ได้เลยโอ้โอ้ oh my god oh my god oh my god oh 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 my god oh god oh my god oh what ปลอดภัย มีอะไร มีนี่ มีนี่คีย์ออกมา กูวิ่งละสัตว์กูวิ่งละ หลอดไฟรู้สึกจะเป็นที่นี่เปล่า ที่ห้องน้ำไง เนี่ยใช่เปล่า เย้ ดอกโค้ดสองสามสาม หนึ่ง สองสามสามหนึ่ง โอเคโอเคสองสามสามหนึ่งนะ อ่ะไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ นี่นี่ก็ล็อกอีกโอ้โอ้ my god โอ้ my god มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ <laughs> ได้จ้ะจบ